ว่าครูแนนเองเคยสัมผัส burnout ไหมแล้วครูแนนแก้ยังไง
Every day
แชร์ได้ไหมครับ
<laughs> เราคือมนุษย์เราจะต้อง เหมือนชนขีด performance ตัวเอง
<laughs> ครับ
เพราะว่าเรายืดเขาทุกวัน
อืมชนขีด performance
อย่างแรกเลยสังเกตตัวเองให้เก่ง เพราะว่าเราจะ
อืม
ยืดศักยภาพเราทุกวัน อย่างเช่นเราทำคอนเทนต์เนาะเออทำยังไงถึงจะได้ปึ้งปึ้งปึ้งเราก็จะยืดตัวเองทุกวัน เราต้องสังเกตว่าเรายืดขนาดไหนแล้วตาเราเริ่มล้า หรือเราแบบไม่อยากทำละมันเหนื่อย
อืมฮึ
มันดูแบบเราแมท passion เราเริ่มหมด ทั้งๆที่เราชอบงานของเรา
อืม
แต่ทำไมเราถึงรู้สึกบางทีเบื่อกับสิ่งที่เราต้องทำเป็น routine เราต้อง
อืม
observe เก่ง อ๋อ เราเริ่ม burn out ละ คนที่ high performance มาก ๆ คือเป็นคนที่สามารถ recover จาก obstacle ได้เร็ว
อืม
ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ได้เจอ
ใช่
obstacle แต่เรา reset ตัวเองได้เร็ว เรา calm down แป๊บหนึ่ง
ใช่
เหมือนเราชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง แบบชาร์จแบบ inner จริง ๆ ไม่ได้พึ่ง
ใช่อืม
outer เราจะเรียนรู้ nature เราหรือการ observe เราจากประสบการณ์ของเรา อย่างเช่นเอาง่ายๆ ลอง simplify ดูวันหนึ่งที่เรา high performance มาก เราแบบ โอ้โห ไอเดียดี เราต้องสังเกตตัวเองว่าไอเดียเรามาตอนไหน เช่นอย่างโค้ชเจมเนี่ยไอเดียมาประมาณ3ทุ่มที่พอเราสังเกตเก่งเนี่ยเราต้องมีทักษะ
อืม
manage energy ตัวเองเก่ง
อืม
ช่วงเวลาเนี้ยจะไม่ให้ใครมา distract เด็ดขาด
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นในช่วง 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นช่วง high performance ของเรา มันจะเป็นช่วงไอเดีย
อืม
เป็นช่วงที่เราโฟกัสเก่ง เป็นช่วงที่เราผลิต product เก่ง
อืม
เราก็เซตวันทั้งวันเลยว่า วันเนี้ยช่วงเนี้ยเราจะผลิต สิ่งที่เราต้องผลิตให้ได้แบบ high performance ที่สุด แล้วเราก็ต้อง rest เราต้องเอาแต่ละมิติมา manage หนึ่งวันของเราเป็น hour time ให้ได้
อืม
มันคือ skill ของการ manage performance ตอนแรกมันก็ต้องปรับไปเรื่อยๆ แต่พอเราปรับปุ๊บเหมือนเป็นสูตรในการใช้เวลาหนึ่งวัน
อืม
มันเป็นสูตรที่เราจะต้องหาให้มันกลมกล่อมเหมือนเราปรุงอาหารคือชีวิตเรามันจะเหมือนวันหนึ่งจะเป็น circle อะ
ครับ
ทำงาน ดื่มกาแฟ คุยกับคน connection
อืม
มันจะเป็น circle ที่เราจะต้องรู้ circle ตัวเองให้เก่ง พอรู้ circle ตัวเองได้ทำบ่อยๆ
ครับ
อัตโนมัติ เราก็จะรักษา energy ของเราได้ดีขึ้น